สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พ่อพี่น้องทั้งช่องบ่าวเดียร์ฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย อาขาใส่ใจทำงานอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะ เป็นระยะระยะคือไส้กรอก อ้าว บ่แม่นติด ตม. นั่น บ่แม่นมีคนโทรแจ้งแล้วบ่พี่น้อง มาทันแม่ มาใส่ใจทันแม่ มาเช็คทันแม่ อันบักนัตตี้ บักนัตตี้นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มือขวาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นไปเกาหลีนำกันสามสี่คน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์โซ คุณเล็กนั่นน่ะ พี่เล็กนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็น้องยูริ แล้วก็บักนัตตี้จังสันนั่นพี่น้อง ไอ้มือขวาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ติดตาม ผู้ใกล้ชิดเพื่อนกินเพื่อนตายนั่นแหละค่ะ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อย่างที่คนฮู้นะพี่น้องเนาะ เพิ่นไปแล้วก็พอไปแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มีการโพสต์ออกมา มีการทำคลิป มีการบอกออกมาทางสื่อว่าบักนัตตี้ติด ตม. น่ะนะค่ะพี่น้องค่ะ เอาก็นึกว่าสิไปแบบแฮปปี้เอนดิ้ง หรือไม่ก็สิบ่มีประเด็นโน่นนี่นั่น แต่ว่าเพิ่นก็ออกมาเผยเองว่าบักนัตตี้ติด ตม. เอามันบ่แม่นละบ่พี่น้องค่ะ บ่แม่นมีคนโทรแจ้งละบ่ ชาวประชาทั้งหลายที่ติดตามเรื่องราวนี้อยู่ก็จะบอกว่า เอา โดนแกล้งหรือเปล่า หรือมีคนโทรจงโทรแจ้งอะไรอย่างไร เอ๊ะ มันคล้ายๆกับอะไร เอามามีการประชดประชัน คล้ายๆกับเหตุการณ์นั้นมาถึงเหตุการณ์นี้หรือเปล่านั่นนะคะพี่น้องคะ ก็เอามาเล่าสู่พี่น้องฟัง มันคงจะเป็นประมาณว่ามีการประชดประชันนั่นแหละนะพี่น้องเนาะ ว่าบักนัตตี้ติด ตม. พี่น้อง เพิ่นว่านั่นนะ มันก็เลยเป็นการที่เอาติด ตม. เรื่องอะไรอย่างไร แล้วก็อยู่ในประเด็นไหนอะไรยังไง มิน่าละผู้ใหญ่บ้านละว่า เพราะว่าติด ตม. แล้วมึงใส่เสื้อผ้าฮ้ายกว่าคนที่ไปเก็บเห็ดเก็บหาวแท้ คือคนที่จะไปเฮ็ดงาน งานป่างานดงแท้ประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะ เพิ่นแซวกันแซวลูกน้องนั่นนะคะพี่น้องคะ ก็ดีใจนำผู้ใหญ่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ได้ผลิตภัณฑ์ดี ได้เจ้าของผลิตภัณฑ์ได้แบรนด์ดี พี่เล็กแบรนด์โซ พาไปโน่นพาไปนี่ อันนั้นก็เป็นการที่ภูมิใจคักนำอยู่กับพี่น้องเนาะ เพราะเหตุการณ์ที่ผู้ใหญ่บ้านลาวไปนู่นไปนี่ ไม่ว่าจะก่อนหน้านั้นเหมือนกันนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะ ไม่ว่าจะเป็นไปไต้หวันบ่ ไปเกาหลีบ่ ไปประเทศเวียดนามบ่ ไปประเทศลาวบ่ นู่นนี่นั่น เป็นผู้ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ร่วมเดินทางแจ้งเกิดกับโตเกียวมิวสิกมาเป็น 1 ปีแล้ว แล้วก็ความนิยมชมชอบ ความที่เดินตาม ความที่เป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์เดินตามโตเกียวมิวสิกนี่ก็ต้องยกให้เจ๊พี่เล็กนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นพาเอิ้นพี่เล็กเนาะ ก็อายุยังไม่ได้เยอะมากมายหรอกค่ะพี่น้องค่ะ ใจถึงพึ่งได้ แล้วก็ได้เดินทาง แล้วก็รอบนี้เองมันก็เป็นเรื่องราวของการที่พูดประชดประชันว่าซั่นเถาะ ตั้งแต่คราวก่อนโน้น เอ๊ะ ใครนะที่ไปติด ตม. พอติด ตม. ไปติด ตม. มา ทัวร์ก็มาลงพยาบาลเสยว่าซั่นเถาะพี่น้อง ว่าพยาบาลลาวสิอำนาจบาตรใหญ่ พยาบาลลาวสิมีอันนั้นปานนั้นติ พวกปัญญาอ่อนที่พอไปติด ตม. แล้วตรงนั้นนู่นนี่นั่น เป็นเพราะมึงค่ะ เพราะว่าอีหยังคะ ในการที่เข้าบ้านเข้าเมืองเขานั้นน่ะ มึงไม่ได้เตรียมการ ไม่ได้ศึกษามาก่อนว่าทำวีซ่าอะไรเข้ามา ตอนนั้นที่เป็นกระแสข่าวเยอะแยะมากมายนะเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็ที่เราติดตามอยู่ สุดท้ายก็เป็นความผิดโยนให้พยาบาลเสย อันนี้ก็ปฏิเสธบ่ได้ เพราะข่าวมันมาแบบนั้น เป็นจริงเป็นปลอมมันก็บ่ได้มีไผปึกละ เป็นมาพยาบาลเอง ลาวก็บ่มีอำนาจบาตรใหญ่ ลาวบ่มีเวลาพอที่จะไปนั่งบอกว่ากลั่นแกล้งหรืออะไร ไอ้คนที่คิดว่าเขากลั่นเขาแกล้ง อันพวกนี้ปัญญาอ่อนสิ้นดีนั่นแหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าเหตุการณ์นี้ว่ามันก็บ่เบิ่งเจ้าของ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นโทษผู้อื่นตลอด บ่เคยโทษเจ้าของจักเทื่อ อันนั้นคือเป็นเรื่องราวตอนนั้นที่เกิดขึ้น อันนั้นก็เป็นข่าวกระพือฮือฮืมกันเยอะแยะมากมายตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว พอข่าวนี้มาบักนี่ บักนัตตี้ติด ตม. ออกจากพยาบาลนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่พอพยาบาลลาวออกมาเผยว่าติด ตม. เป็นชั่วโมงอยู่ในหั้น เพราะว่าเขาสอบถาม การสื่อสารก็ไม่ได้นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ พยาบาลลาวก็แซวไปว่ากันนั่นแหละ ก็มึงแต่งตัวแบบไหน มึงก็เบิ่งติล่ะ ฮ้ายกว่าคนไปเก็บผัก ลาวว่าซั่นนะ พยาบาลลาวว่า มันก็เป็นการแซวๆกันเล่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็พอเป็นแบบนั้นเอง ไอ้ฝั่งเดียว ฝั่งตรงข้ามไอ้ฝั่งเดียวที่เคยใส่พยาบาลฟินแลนด์ล่ะ เห็นบ่ล่ะ มึงก็โดน ก็เป็นของมึงคือกัน มึงก็โดนคือกันนั่นล่ะ มึงว่าแต่เขานู่นนี่นั่น ติด ตมง ตม. อะไร มันคนละเรื่องกันค่ะ มันคนละอย่างกันค่ะ ถ้าสิเว้าตามจริงเนาะ มึงก็ต้องยอมรับว่ามึงปึกกว่าเขา คันสิเว้าตามจริง อันคดี ไอ้เรื่องราวก่อนหน้านั้นน่ะ ที่ติด ตม. น่ะนะพี่น้องนะ ในเหตุการณ์นั้นมึงอย่ามาเปรียบเทียบกันบ่ได้ดอก เหตุการณ์นี้ก็คือการสอบถามไม่ว่าจะเป็นเต้าเจ้าอันนัตตี้ หรือไม่ก็เป็นน้องยูริที่มีการโดนสอบถามนู่นนี่นั่นอะไรยังไง แต่เขาบ่ได้ปึก เพียงแต่ว่าโอเค การพูดภาษาไม่ได้ แต่การเตรียมการที่จะไปตอบหรือมีการสุ่มของ ตม. ที่จะเรียกคนนั้นคนนี้มาเพื่อที่จะตรวจสอบนู่นนี่นั่น อะไรยังไง เขาเตรียมตัวมาดีว่าเขาไปในแขนงใด เขาไปในเหตุการณ์ใดนู่นนี่นั่น มันบ่ได้เกี่ยวกันเลย มันคนละสาขาคนละอย่างกันค่ะ ไอ้พวกติ่งทั้งหลายนะคะ ออกมาดิ้นแม่เอาคืนใหญ่เลย เอาคืนไปปึกๆ ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เอาเว้าสู่พี่ฟังขาใส่ใจนี่ล่ะ โอเคนะคะ พี่น้องค่ะ อะไรอย่างไรมีอะไรคืบหน้า จะเอามาบอกเป็นระยะระยะ คือไส้กรอกค่ะพี่น้องฟังเนาะพี่น้องนะ ในฐานะที่ขาใส่ใจที่หนึ่งของโลก ขอบคุณมากมาย ขอบคุณมากมายที่ติดตาม ขอบคุณที่ฟังจนจบ สวัสดีค่ะ